ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เผยอายุจริงสะใภ้เกาหลี ไม่อยากเชื่อว่าอายุแค่นี้ เผยอายุจริง คุณซอสะใภ้เกาหลี เรียกได้ว่าหลายๆคนต้องรู้จักกับเธอคนนี้แน่นอนสำหรับคุณซอ หรือซอฮยอน เจ้าของช่อง YouTube สะใภ้เกาหลี by Korean ตัวจริงเสียงจริง ออกมาเล่าว่า ซอฮยอน ชื่อเกาหลี ของที่พ่อปู่แม่ย่า วงเล็บ พ่อแม่ของสามีตั้งให้ แต่ชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้คือกุ๊กกิ๊ก สุภัยพร นันทเดช สำหรับจุดเริ่มต้นของการทำคลิป เริ่มทำตั้งแต่ปี 2562 เกิดจากความคิดที่อยากเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวของเรา และครอบครัวสามี เราเห็นว่าเขาทำงานจนไม่ค่อยมีวันหยุด และอายุมากแล้ว เลยอยากหาอะไรที่จะเพิ่มรายได้ทำให้ในอนาคตเขาได้พักผ่อนได้เที่ยวบ้าง คุณซอเล่าว่าแรกๆเลยเป็นเรื่องราวของการสื่อสาร เวลาเราต้องการอะไรหรือต้องการอธิบายเหตุผล มันอธิบายไม่ได้เพราะเป็นภาษา ฉะนั้นทำให้ติดเรื่องภาษาอย่างเดียวเลย อย่างอื่นอดทนได้ ไม่ค่อยมีอะไรลำบาก ตอนนี้เรื่องภาษายังไม่ดีมาก แต่คือคุยกันในครอบครัว ทุกคนจะเริ่มรู้ว่าพูดแบบนี้คือเราต้องการอะไร คือมันคืออะไร ทุกอย่างก็เริ่มโอเคขึ้น แล้วก็สอนพี่ชินพูดภาษาไทยบ้าง แต่ส่วนใหญ่พี่ชินจะเรียนรู้จาก YouTube ด้วยความที่เขาเป็นคนความจำดี จำได้เร็ว ทำให้ตอนนี้พูดไทยได้นิดหน่อย การปรับตัวระหว่างที่อยู่ประเทศเกาหลี ไม่มีอะไรเคร่งมาก เพราะพ่อปู่แม่ย่าสบายๆ ไม่ได้บีบบังคับอะไรเราเลย เว้นแต่เรื่องการเคารพผู้ใหญ่ ที่เราห้ามละเลยเด็ดขาด ดังเช่น เราจะรินน้ำต้องนอบน้อม การพูดกับผู้ใหญ่ต้องนอบน้อมที่สุด แต่อย่างอื่นสบายๆ ส่วนกิจกรรมยามว่าง นอกจากปลูกผัก ก็ออกนอกบ้านไปเก็บผัก เก็บผลไม้บนภูเขากับแม่ย่า เคยถามพ่อปู่แม่ย่าว่าทำไมถึงชอบซอ ถึงรักและเอ็นดูเรา เขาก็บอกว่าซอดูแลใส่ใจพวกเขาดี นอกจากนี้เจ้าตัวก็เคยโพสต์คลิปที่เปิดอายุแล้วว่าอายุ 32 ปี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไวรัลฟีดโป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ